พวกเรามาจากโรงเรียนเตรียมอุดมศึกษาพัฒนาการปราณบุรีครับโครงงานของเรานะครับมีชื่อว่ากระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสมเพื่อช่วยให้น้ำมันนั้นเกิดการแตกตัวและละลายน้ำได้ที่มาและความสำคัญนั้นจะเป็นยังไงตามพวกเราเลยครับ
ที่มาและความสำคัญนะครับ เนื่องจากพ่อค้าและแม่ค้ากล้วยทอดส่วนใหญ่นะครับจะใช้แค่เนื้อกล้วยไปทอด และทิ้งส่วนของเปลือกกล้วย และหลังจากทอดเสร็จจะนำไปเสด็จน้ำมันโดยการไปวางบนกระดาษไขซับน้ำมันตามท้องตลาดทั่วไป พวกเราจึงคิดที่จะนำเปลือกกล้วยนะครับมาทำกระดาษไขซับน้ำมัน โดยเพิ่มส่วนของไข่แดงเข้าไป เพื่อช่วยให้น้ำมันเกิดการแตกตัวและละลายน้ำได้ อีกทั้งกระดาษไขซับน้ำมันตามท้องตลาดทั่วไปนะครับยังมีการย่อยสลายที่ยาวนานและไม่เป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมครับ จุดประสงค์นะครับ 1. เพื่อทำกระดาษไขซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม 2. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการดูดซับน้ำมันของกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม 3. เพื่อทดสอบประสิทธิภาพในการแตกตัวของน้ำมันและละลายน้ำได้ของกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสมครับ
ที่การดำเนินการตอนที่ 1 การทำกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม 1. การสกัดเส้นใยจากเปลือกกล้วย 2. ขั้นตอนทำกระดาษซับน้ำมันในอัตราส่วนต่างๆโดยมีอัตราส่วนดังนี้ อัตราส่วนแรกคือ1ต่อ0 1ต่อ 0.5 1ต่อ 0.25 และ1ต่อ 0.125 ครับเมื่อได้กระดาษซับน้ำมันเรียบร้อยแล้วให้นำไปเกลี่ยลงบนแม่พิมพ์และเข้าเตาอบ
ตอนที่ 2 ขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพการดูดซับน้ำมันของกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม 1. เตรียมน้ำมันปริมาณ 30 กรัมใส่ลงในบีกเกอร์ขนาด 250 ml ตัดกระดาษและติดลงบนฝาจานเพาะเชื้อนำกระดาษลงไปจุ่มในน้ำมันพักไว้ 20 นาที จากนั้นคอยสังเกตการณ์ตอนที่ 3 ขั้นตอนการทดสอบประสิทธิภาพด้านการละลายน้ำและด้านการแตกตัวของน้ำมันของกระดาษซับมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม จากนั้นนำกระดาษลงไปจุ่มในน้ำพักทิ้งไว้ 1 คืน สังเกตการลอยตัวของน้ำมัน และคนกระดาษซับน้ำมันที่อยู่ในน้ำ
จากตารางที่ 4.1 นะครับ ลักษณะของกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม อัตราส่วน1ต่อ0และอัตราส่วน1ต่อ 0.125 มีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน คือมีสีน้ำตาล มีผิวที่เรียบพับง่าย ไม่มีกลิ่นของไข่แดง แต่จะมีสิ่งที่แตกต่างออกไปก็คือมีสีและกลิ่นไข่แดงเพิ่มเข้ามาเล็กน้อยครับ และกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม อัตราส่วน1ต่อ 0.25 และอัตราส่วน1ต่อ 0.5 มีลักษณะที่ใกล้เคียงกัน คือมีสีเหลืองน้ำตาล มีผิวที่เรียบพับง่าย และมีกลิ่นของไข่แดงเล็กน้อยครับ
การทดสอบประสิทธิภาพด้านการดูดซับน้ำมันโดยอัตราส่วนที่สามารถดูดซับน้ำมันได้มากที่สุดคืออัตราส่วน1ต่อ 0.125 รองลงมาคืออัตราส่วน1ต่อ 0.25 และอัตราส่วน1ต่อ 0.5 ครับ
จากตารางที่ 4.3 กระดาษซับมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม เมื่อเรานำไปส่องกล้องจุลทรรศน์แล้วจะพบว่าทุกอัตราส่วนนั้นมีรูพรุน โดยอัตราส่วน1ต่อ0นั้นจะพบรูพรุนมากที่สุด หลังจากการทดสอบการดูดซับน้ำมันแล้ว จะพบว่าอัตราส่วนที่1ต่อ 0.5 นั้น น้ำมันจะเข้าไปแทรกตัวอยู่ตามรูพรุนของกระดาษ และแตกตัวออกมาเป็นโมเลกุลขนาดเล็ก
จากการทดสอบประสิทธิภาพในการละลายน้ำของกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม พบได้ดังนี้ครับ อัตราส่วนที่ 1 1ต่อ0ไม่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม เมื่อแช่น้ำทิ้งไว้1คืน พบว่าน้ำมีสีเหลืองเข้ม และเมื่อใช้แท่งแก้วคนสารคน พบว่ามีปริมาณของน้ำมันลอยอยู่ปริมาณมาก และมีขนาดที่ใหญ่ที่สุด อัตราส่วนที่ 2 1ต่อ 0.125 เมื่อแช่น้ำทิ้งไว้1คืน พบว่าน้ำมีสีที่อ่อนกว่าอัตราส่วนที่ไม่มีไข่แดง และเมื่อใช้แท่งแก้วคูณสารคน พบว่ามีโมเลกุลของน้ำมันเล็กกว่าอัตราส่วนที่ไม่มีไข่แดง อัตราส่วนที่ 3 1 ต่อ 0.25 เมื่อแช่น้ำทิ้งไว้1คืนพบว่ามีสีเหลืองอ่อน และเมื่อใช้แท่งแก้วคนสารคนพบว่ามีโมเลกุลของน้ำมันที่เล็กกว่าอัตราส่วน 1 ต่อ 0.125 อัตราส่วนสุดท้ายนะครับ 1 ต่อ 0.5 เมื่อแช่น้ำทิ้งไว้1คืนพบว่าน้ำใสไม่มีสี และมีขนาดของน้ำมันลอยขึ้นเล็กน้อย และเมื่อใช้แท่งแก้วคนสารคนพบว่ามีโมเลกุลของน้ำมันเล็กน้อยและมีขนาดเล็กมากครับ
สรุปผลการทดลองเส้นใยจากเปลือกกล้วยเมื่อนำมาผสมกับไข่แดงแล้ว จะสามารถนำมาขึ้นรูปเป็นกระดาษได้ และมีคุณสมบัติที่เป็นรูพรุนสามารถดูดซับน้ำมันได้ นอกจากนี้ยังสามารถพับตัวได้เหมือนกับกระดาษทั่วไปตามท้องตลาด การทดสอบประสิทธิภาพด้านการดูดซับน้ำมันพบว่ากระดาษที่สามารถดูดซับน้ำมันได้มากที่สุดคืออัตราส่วน1ต่อ 0.125 และอัตราส่วนที่สามารถดูดซับน้ำมันได้น้อยที่สุดคืออัตราส่วน1ต่อ 0.5 เมื่อนำกระดาษในทุกๆอัตราส่วนไปส่องผ่านกล้องจุลทรรศน์จะพบรูพรุนแต่กระดาษที่มีรูพรุนจำนวนมากคืออัตราส่วน1ต่อ 0 และหลังจากการทดสอบประสิทธิภาพด้านการดูดซับน้ำมัน จะพบว่ามีน้ำมันเข้าไปแทรกตัวอยู่ในรูพรุนโดยอัตราส่วน1ต่อ 0.5 น้ำมันในรูพรุนจะเกิดการแตกตัวกลายเป็นโมเลกุลที่เล็กที่สุด ส่วนกระดาษซับน้ำมันที่ไม่มีไข่แดงเป็นส่วนผสม จะไม่พบการแตกตัวของน้ำมันให้กลายเป็นโมเลกุลที่เล็กลง การทดสอบประสิทธิภาพด้านการแตกตัวของน้ำมัน และสามารถละลายน้ำได้ พบว่าอัตราส่วน1ต่อ 0 จะพบโมเลกุลน้ำมันลอยตัวอยู่ทั่วผิวน้ำ และเมื่อคนด้วยแท่งแก้วคนสารเป็นเวลา1นาที จะพบน้ำมันโมเลกุลขนาดใหญ่ลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ ส่วนกระดาษซับน้ำมันจากเปลือกกล้วยที่มีไข่แดงผสมอัตราส่วน1ต่อ 0.5 จะพบว่าน้ำมีลักษณะใสไม่มีสี ไม่พบเห็นโมเลกุลของน้ำมันลอยตัวอยู่บนผิวน้ำ และเมื่อคนด้วยแท่งแก้วคนสาร จะพบว่าน้ำมันนั้นเกิดการแตกตัวกลายเป็นโมเลกุลที่เล็กลอยตัวอยู่บนผิวน้ำในปริมาณที่น้อย กระดาษจะสามารถดูดซับน้ำมันเอาไว้ได้ และทำให้น้ำมันนั้นเกิดการแตกตัว หากปล่อยทิ้งไว้ กระดาษก็จะสามารถสลายตัวไปพร้อมกับน้ำมันที่มีโมเลกุลขนาดเล็กได้
ข้อเสนอแนะนะคะ 1. การทดสอบประสิทธิภาพด้านการละลายน้ำควรใช้ระยะเวลาที่นานมากขึ้นเพื่อให้ได้ประสิทธิภาพที่ดีขึ้น 2. ขนาดของเส้นใยมีผลต่อการละลายน้ำดังนั้นควรที่จะย่อยเส้นใยให้ได้เล็กที่สุด